สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะ ขนาด สาม ตันของยี่ห้อ KOMATSU นะคะ รุ่น FD สามสิบ T สิบสี่ นะคะ คันนี้เสาสูงอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ เป็นแผงงาสไลด์นะคะ เกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นเอ่อยางตันนะคะ หมดแล้วนะคะ ขยับแผงงาด้วย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ KOMATSU สี่สูบ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นตัวแผงงาสไลด์ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ